สวัดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกับอ๊มีรดาเจริญทวีรัตนะคะแม้เจอกับอุแบบนี้เนี่ยอูก็มาพร้อมกับเรื่องราวของสุขภาพความสวยความงาม ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะจะสวยแต่ภายนอกอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะเราต้องสวยจากภายในก่อนเมื่อสุขภาพดีเดี๋ยวความสวยความงามก็จะตามมาเองค่ะแต่ว่าวันนี้เคล็ดลับเรื่องของความสวยความงามนี่สิเราจะมาถามจากใครนะอุเชลคุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมถ้าอยากรู้นะคะว่าเคล็ดลับที่ว่านั้นคืออะไรและใครจะเป็นผู้บอกเคล็ดลับกับเราเดี๋ยวตามอุมาเลยแล้วกันค่ะมาเลย ผู้ชมคะในยุคปัจจุบันพูดถึงเรื่องของสุขภาพแล้วใครก็อยากจะสุขภาพดีใครก็อยากจะดูดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะคนที่อยู่ในวงการบันเทิงดารานักแสดงเนี่ยต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่าเขาต้องใช้ร่างกายหนักพักผ่อนก็ไม่เป็นเวลาแต่ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสุขภาพมีเคล็ดลับอะไรที่ดูแลให้ตัวเองยังดูดีอยู่นะคะวันนี้เรามีเคล็ดลับค่ะจากเป็นพระเอกจวิ้จซีนะคะแล้วก็นักแสดงสาวสวยนั่งอยู่ข้างอุ้แล้วนะคะนี่ก็คือคุณไผ่พาทิตย์และก็บลูเอลิกานั่นเองสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับคือจะบอกเลยว่าเห็นมาตั้งแต่เข้าวงการแรกๆคุณผู้ชมคิดเหมือนอูรือเปล่าว่ายิ่งนานวันนานวันเนี่ยยิ่งดูดีขึ้นยิ่งหล่อยิ่งสวยขึ้นมีเคล็ดลับอะไรบอกหน่อยบอกหน่อยค่ะค่ะลของเองก็ถ้าถ้าเป็นแบบว่าเคล็ดลับทั่วไปนะก็ uh huh. เป็นเรื่องการทานอาหารการนอนหลับพอสมคนที่เต็มที่แล้วก็ออกกำลังกาย แต่เพราะว่าเป็นยุคปัจจุบันเนี้ยที่แบบว่าบางทีอาหารเราจะทานให้มันแบบพกห้างหุบมื้อหรือบางทีแบบจะนอนหลับได้หลับสบายทุกคืนหรือทำงานทำงานเยอะบางทีก็ลำบากอย่า,างเง<ช>ี้ยหรือว่าเราจะดูแลตัวเองได้อย่างดีจริงๆอ่ะต้องบอกว่าตอนปัจจุบันยอมรับว่ายากทําให้ตัวเองก็มองหาอาหารเสริมที่จะมาเป็นตัวช่วยที่จะดูแลทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็ความเสริมทำงานก็คือยังใช้ชีวิตปกติใช่ค่ะพักผ่อนไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นเวลาแต่ก็มีตัวช่วย เบานะคือผ้าขาวไมนเวลาอีกแล้วใช่อย่างผมนะฮะก็จริงๆตอนเด็กๆเนี่ยเราจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแค่นอนนอนแป๊บเดียวตื่นมาก็สดชื่นเหมือนเดิมแล้วผิวใสละอะไรเนี่ยน่าเน่นี่ก็ไม่ต้องได้ใส่ใจอะไรมากอันนี้คือตอนเด็กๆตอนเด็กๆด็กนะแต่พอรู้สึกว่าตั้งแต่อายุเลยยี่สิบห้ขึ้นมารู้สึกอะไรอะไรมันก็เสื่อมถอยเร็วขึ้นนะฮะก็แบบจาก่แแบบตืนนมา็็เปล้ว วง่วงเงียไม่อยากไปทำงานเลยไม่อยากตื่นเลยยังอยากนอนต่อใช่รู้สึกนอนไม่พอรู้สึกแบบเออหน้าเหี่ยวหน้าโทรมไอ้อย่างนี้ฮะก็เลยหันมาเขาเรียกว่าใส่ใจกับสุขภาพมากขึ้นมาหาความรู้นั่นเองก็เลยรู้ว่าอ๋อสุขภาพที่ดีเนี่ยมันต้องดูแลนะยิ่งโตเนี่ยมันยิ่งถดถอยนะฮะก็เลยต้องรู้ว่าเอาต้องดูอะไรด้วยกันอย่างที่บูบอกเลยเรื่องการกินว่าเราเอาอะไรเข้าไปในร่างกายบ้างการกินเรื่องการพักผ่อนว่าเรามีเวลานอนเนี่ยให้ร่างกายมันได้ เรียกว่าซ่อมแซมส่วนนิสสุขหลอ,อพอหรือเปล่าถูกเวลาไหมแล้วก็เรื่องของการอาอกกําลังกายก็คือว่าใช้พลังงานนะร่างกายมันจะได้แบบสดชื่นเลือดลมเนี่ยจะได้สูบฉีดแล้วก็จะได้แบบมีความอ่อนเยาว์มากขึ้นแต่ว่าแค่นี้มันยังไม่พอ,ย,พอยังไม่พอเพราะว่าผมพ,พิ่ว่าผมดูแลตัวตัวเองเนี่ยดีมากตลอดเลยแต่พออายุมากขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยเราก็ดูแลเหมือนเดิมแต่มันไม่พอสุดท้ายก็เลยแบบ หาตัวช่วยหาตัวช่วยแล้วตัวช่วยที่ว่า,วานี่สิวันน <uh ี้อยากจะรู้ว่าตัวช่วยนี่คืออะไรค่ะค่ะก็นี่เลยค่ะ Amore a s สต Pearl ค่ะใช่ก็ตอบโจทย์ในั้เรื่องของสุขภาพที่ดีแล้วก็การที่เปล่งกลั่นซึ่งตัวนี้เป็นอะไรที่บูนต้องบอกว่าเลิฟมากนะคะเพราะว่าสัมผัสสำหรับบูนนะเอาเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือจะรู้สึกว่าเวลาไปเจอคนที่เขาทานอาหารเสริมตั้งแต่อายุแบบอายุไม่เยอะค่ะ20ขึ้นไปก็เริ่มดูแลตัวเองแล้วเงี้ยค่ะเวลาเราไปเจอเขาในอายุเยอะๆแล้วเราถามเขาว่าพี่คะทีไมาอยู่แบบยังดู ยังดูสาวเลยยัง<ม>ไม่แกแ่อะไรเงี้ยทุกคนก็จะบอกว่าทานอาหารเสริมนั่นคือแบบออกปิ๊งเลยเอาว่าอาหารเสริมช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะหรือแมก้กระทั่งแฟนบูเองท,อที่เขาทำงานในวงการอาหารเสริมเป็นสิบปีเขาจะเชียร์ให้คูกินมากเขาบอกว่าโหคนที่รอบข้างกินอะไรเงี้ยค่ะทุกคนจะสุขภาพดีผิวสวยบูเลยก็แบบอ่ะทานอาหารเสริมแล้วกันก็เลยมาเป็นแอสซัพเพิลถามว่าแ ER อสซัพเพิลดียังไงสำหรับคุณนะคะก็เป็นอาหารเสริมที่บูรู้สึกว่าตอบโจทย์เรื่องเลยอ่ะเรื่องความสวยงามคือแอสซัพเพิลเนี่ย มาจากสรรารสกัดชื่อว่าแอสตาซนทีนว่าสาหร่ายสีแดงซึ่งเป็นนําเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวนี้เขาเป็นสารต่อต้อตานอนุมูลอิสระที่เข้มข้นกว่าถ้าเรจาจับวิตามินซีเขาก็เข้มข้นกว่าวิตามินซีหกพันเท่าหก <ừ> พ,พันเท่าเลย,นนยเป็นการการันตีแบบคุณหมอนักทยาศาสตร์ที่เข้องมาแล้วไม่ได้พูดเองนะคะแล้วก็แบบเยอะกว่าวิตามินอีห้าร้อยเท่าทุ่นนี้แบบคือพอมาเห็นพอเห็นคุณสมบัติเขาเราเลยว่าอยากกินอยากกินอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บพอพอเราอยากกินปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเอ้ยคงมีอีกหลายคนที่อยากจะทำเหมือนกันถ้าเรื่องความสวยความงามก็เลยทำมาเป็นแบรนด์ตัวเองแล้วกันว่าแอสตาโฟร์คือจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของความสวยความงามแล้วเขาบอกว่าเรื่องของสุขภาพก็ดีด้วยใช่ไหมยเนี่ยจะเน้นเรื่องสุขภาพมากแบบบางคนที่แบบใส่ใจสุขภาพมากตอนตอนเด็กๆเนี่ยเราแข็งแรงด้วยตัวเราเองเราทําไมด้วยตัวเราเองได้เนี่ยมันรู้สึกของพวกเนี้ยผมพูดตรงๆผมรู้สึกมันไม่จําเป็นหรอกสําหรับเรานะในตอนเด็กๆค่ะเพราะ ตื่นมาก็หายแล้วไปทํางานจะไปจะนอนดึกแค่ไหนเล่นคงเล่นคอมแปบ๊บไหนตื่นมาแป๊บเดียวกระมาสดชื่นเหมือนเดิมเรานี่เชื่อมันในตัวเองแม<า>่ตอนนี้ก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นี่ใช่จ <c oughs> นทำงานเนี่ยแหละครับจนถึงจุดจุดหน,นึ่งแบบร่างกายมันเสื่อมถอยทางการแพทย์รู้สึกว่าตั้งแต่ยี่สิบยี่สิบสองนี่ก็เริ่มลดลงแล้วนะ <c oughs> ใช่ไหม <c oughs> แต่ผมจะมารู้สึกตอนอะไรยี่สิบห้ายี่สิบหกเริ่มเสื่อมถอยลงแล้วก็เออเฮ้ยศึกษาข้อมูลปุ๊บ อย่างออกกําลังกายเนี่ยถ้าคือถ้ามีตัวช่วยเนี่ยมันก็จะดีอย่างเช่นการกินโปรตีนเวอะไรเงี้ยพวกเวผงนะครับเพราะว่ามันสกัดมาเรียบร้อยร่างกายพร้อมใช้ถ้าจะให้กินไข่สิบฟองทําได้ทําได้แน่นอนแต่ก็แลกกันกับระยะเวลาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องศึกษาให้ดีบางทีเรากินกินแล้วก็สลับกันกินนะบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้แบบรับสารอะไรเดิมๆตลอดเวลาอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเรา ถึงจุดที่เราเสริมถอยแล้วเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยมันก็เลยมีบทบาทมากขึ้นจาเป็นกับตัวเองมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ยผมก็แบบถามบูให้ยบูมีอะไรที่แบบสามารถช่วยให้เรารู้สึกแบบสดชื่นได้ทําไมทําไมบางทีแบบตื่นมาแล้วป่วยแล้วยิ่งโตก็เป็นภูมิแพ้อีกอยู่ในกรุงเทพภูมิแพ้เข้าใจนะอูก็เป็นเหมือนกันคือตื่นมาปุ๊บจะจามคันตาไผ่ก็เป็นแล้วเป็นไงคะพอหลังจากกินแอสเซอร์แอสเซอร์เพลแล้วคือ คือไม่อยากจะเชื่อว่าก็ไปถามบูก่อนบูก็มาแนะนำเนี่ยมีสาหลายแดงนะเราลองมาศึกษาไหมเพราะว่าบูบอกว่าเฮ้ยมันดีมากนะแล้วก็มันดังมากในในต่างประเทศแล้ผมก็เลยมาดูออกข้อมูลโอ้โหคือบูก็ส่งลิงก์มาให้ดูนะครับเป็นการทดสอบใช่ไหมจากของฝรั่งนะเราไม่ได้ทดสอบเองที่ใช้อ p p l e เพิลฝานฝานนะครับแล้วก็ แช่วางวางไว้ในถาดนะแอปเปิลเนี่ยปกติเนี่ยวางไว้เฉยเนี่ยเวลามันเจออากาศมันก็จะเปลี่ยนสีช้ำขึ้นเรื่อยๆทีเนี้ยเขาก็วางไว้แล้วเขาก็เอาไปแช่เอาไปเอาไปแช่ในชาเขียววิตามินซีน้ำชาเขียวในในน้ำแล้วก็หยดวิตามินซีลงไปแล้วก็ในน้ำแล้วก็หยดตัวแอสตาาเซนทีนสารนั้นแค่หนึ่งหยดนะครับแอสตาเซนทีนนี่แค่หยดเดียวแล้วก็ให้ผ่านเวลาไป ประมาณประมาณชั่วโมงเดียวเองมอัา้งค่ะรู้ไหมครับว่าแอปเปิ้ลที่หยิบออกมาจากสารละลายแอสตาเซนทีเนี่ยแทบ,บจะเหมือนเดิมเลยนะฮะคือมันไปปกป้องแบบผิวทั้งหลายเนี่ยไม่ให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันคือ คือเหมือนกับไม่เกิดอนุมูลอิสระใช่คือมันแบบมันต่อต้านไว้คือเป็นการทดสอบกับแอปเปิลก่อนตอนแรกใช่ไหมคะใช่แอปเปิลเนี่ยแหละค่ะแช่ในสามอันพร้อมกันแต่แอปเปิลในในชาเขียวแล้วชาเขียววิตามินซีเียวชาเขียวจะเยอะหน่อยวิตามินซีจะน้อยลงใช่แล้วก็สารสกัดนี่แบบเด้งเลยค่ะเด้งนี่คือแค่แอปเปิลนะคะแต่ถ้าเรารู้จักชาเขียวเราจะรู้ว่าเขาดังเริ่มเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากแก่ใช่ไหมจะแบบชาเขียวถ้าไม่ ทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันแต่แอสตาับให้ผลได้ได้มากกว่าหลายร้อยเท่ากับ2ตัวนี้อีกถ้ารู้ว่าชาเขียวดีหรือว่ารุ่นซีดีแอสตาซันทินดีกว่าดีกว่าโดยปริมาณที่น้อยกว่าด้วยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านนั่งอยู่ข้างอูแล้วนะคะสำหรับเภสัชกรหญิงมัญญพรเหนียวองอาจนั่นเองสวัสดีค่ะ นี่เลยหรือว่าพี่เจี๊ยบนั่นเองนะคะต้องพูดถึงตัวของผลิตภัณฑ์หน่อยเลยดีกว่านะคะว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันดียังไงแล้วก็มันเหมาะกับใครบ้าง จริงๆก็จะเอกะกับคนที่รักสุขภาพเ no. นาะคนที่รักความสวยความงามหรือ <c oughs> คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอ่าดวงตาอ,อ่อนล้าทางานหนักต้องจอคอามมากๆกะะีฬาที่ออกกําลังกายเนาะก็จะเหมาะจะทานได้ค่อนข้างกว้างเลยอะคะ่ะอ้าวแล้วอย่างคนที่ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเลยอะคะก็สามารถทานได้เหมือนก,กันใช่เป็นการทานได้ด้วยจริงๆแล้วอยากจะให้พูดถึงในส่วนประกอบดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็มันดียังไงบ้างอะค่ะ ที่เด่นเดนเลยก็จะเป็นตัวแอสตาซันทีนนะคะตัวนี้จะสะกัดจากพวกสารเป็นสารลายซิทลาเลสีแดงตัวนี้จะเป็นสารที่ช่วยมีลิตันอนุมูลอิสระมีประสิทธิภาพสูงมาก นพรจากการวิจัยเนี่ยคือตอนนี้จะให้ผลดีที่สุดเท่าที่มีมาในท้องตลาดเลยค<ช>่ะจะมีะสารต้านเออร์นมูลิสระสูงกว่าวิตามินซี6,000เท่าเลยทีเดียว6,000เท่าวิวตามินซ<ช>ีจริงแล้วมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของตัวต้านาอน,นุมูลอิสระได้เหมือนกันใช่แล้วก็เกี่ยวกับผิวพรรณด้วยใช่ถูกต้องแล้วก็มีอะไรคะก็อ่าตอนนี้ก็จะมีพวกตัวน้ำมันงาม่อนที่เป็นส่วนผสมด้วยก็จะช่วยเรื่องเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้มีวิตามินอีก็จะช่วยเรื่องผิวพรรณเราได้เนาะเรื่องริ้วร ทเท่าแล้วดีกว่าอะไรคะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณผู้ชมรู้จักกันะนะ,ะอย่างโเอนไซม์คิวเทนก็เป็นสารอ,อาสารต้านอนมูนิสระที่ดีเนาะอ,อันนี้ก็คือสูงกว่าประมาณ800เท่าโอเ้เยอะมากพูดง,ง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดเทียบกับผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่วางขายตามท้องตลาด ที่เรารู้จักแล้วตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยนะคะเนี่ยใช่ค่ะอ๋อจริงๆแล้วก็เหมาะกับทุกๆคนเหมาะกับคนที่ป่วยด้วยอย่างผู้ป่วยโรคอะไรบ้างถึงกินได้แล้วดีขึ้นนะคะที่ดีขึ้นอั่าอย่างบางคนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาไขมันในเลือดสูงตัวนี้ก็ช่วยได้นะจะช่วยลดพวก่าคอเลสเตอรอลได้ป้องกันการเกิดเกี่ยวกับโรคหัวใจได้โรคหัวใจสามารถานได้บาหวาน เพราะว่าตัวนี้จะมีช่วยมีฤทธิ์ช่วยในการรักษาระดับฮอร์โมนอินซูลินทําให้ทํางานเป็นปกตินะคะเกี่ยวกับเรื่องระดับน้ําตาลในเลือดจะช่วยคุมค,คนไข้เรื่องเบาหวานหัวใจพวกนี้ทานก็จะช่วยป้องก,กันโรคหรือช่วยให้อ,อาการของโรคดีขึ้นได้ค่ะแล้วจริงๆแล้วอย่างอย่างอางูเองผู้หญิงอย่างนี้นอกจากสุขภาพดีแล้วเรื่องของความสวยความงามที่ได้ล่ะคะใช่ความสวยความงามอันแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณเนาะจะช่วยเรื่องชะลอริ้วรอยทําให้ไม่แก่เรื่องความเสียวย่นตรงนี้จะทําให้แบบ ผิวพรรณเรามีความเต็งกระอาดเรียกอะไรเอ่ยเนียนกระชับใช่ค่ะจะช่วยเรื่องผิวพรรณได้มีการทดลองอเรียกอะไรเอ่ยมีการงานวิจัยรับรองด้วยนะคะจากที่ญี่ปุ่นทานต่อเนื่องกันประมาณสสัปดาห์เนี่ยจะช่วยทาให้ผิวเราเนี่ยมีความเนียนกระชับขึ้นสกับเรื่องของการรับประทานการกินนี่เลยมันเป็นะจะเป็นเม็ดทานค่อนข้างง่ายเม็ดเม็ดอย่างนี้ก<า>็คือในรูปแบบของซอฟต์จเจลแล้วก็วิธีการรับประทานก็คือวันละหนึ่งเม็ดวันละ1นถึง2ครั้งได้ค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่ยากเลยนะคะสําหรับเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นต้องถามเผื่อเด็กๆในยุคปัจจุบันนะคะแล้วจริงๆแล้วคนที่สามารถที่จะรับประทานได้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่คะอ๋อจริงๆก็เป็นผู้ใหญ่นิดนึงสักสิบแปดขึ้นไปก็นะสิบแปดขึ้นไปก็คือไม่ต้องรอให้เป็นโรคนะไม่ต้องรออาจจะทานป้องกันไว้ได้ค่ะแล้วผู้สูงอายุล่ะคะผู้สูงอายุก็ทานได้ค่ะยังไม่มีข้อกําหนดท้ามว่าต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะไม่ให้ทาน แล้วเมื่อกี้พูดถึงคนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆมีมีข้อห้ามไหมคะว่าใครจะรับประทานไม่ได้คนป่วยเป็นโรคนี้รับประทานไม่ได้มีข้อห้ามอาจจะมีแนะนําในกรณีที่อ่าคนที่มีเกี่ยวกับปัญหาเกียวกับเส้นเลือดอุดตันที่เขา,าต้องทานยาบางชนิดร่วมอยู่อันนี้ก็จะต้องมีการปรึกษาคุณหมอก่อนบ้างก่อนทานเนาะเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะมีส่วนทานทานเพิ่มการไหลเวียนเลือดค่ะค่ะก่อนทานอ่าอย่างคนที่มีปัญหาเกยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดมีปัญหาก็แนะนาปรึกษาคุณหมอดี่นก่อนทาน ล้วได้ทั่วไปแล้วก็ทานได้ค่ะ,คะแล้วในเรื่องของความปลอดภัยนะคะหลายคนอาจจะอยากทราบว,ว่าเอ๊ม,มันจะปลอดภัยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอ๋อเรื่องความปลอดภัยนี่เขาก็มีงานวิจัยรองรับเนาะว่าทานสามารถทานได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ออยก็ มีการรับรองนะคะแล้วจะเป็นข้างปลอดภัยแล้วตัวนี้มันก็สามารถพบได้ตามอาหารทั่วไปค่ะอย่างพวกแซลมอนหรือพวกคุณลับเตอร์<ม>พวกนี้ก็มีซึ่งมันก็พบได้ในอาหารทั่วไปที่เราทานอยู่แล้วมันก็จะเรื่องความปลอดภัยก็หายสงบไดอ่าเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะคะ,ะเป็นการดูแลสุขภาพจากข้างในเลย<ะ>อย่างที่เราบอกในยุคป,ปัจจุบันนี้หลายๆคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ก็คิดที่จะแบบเออดูแลเกี่ยวกับแค่ภายนอกแต่จริงมันไม่พอใช่ไหมคะต้องดูแลจากภายในด้วยจริงๆแล้วตัวนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติหรือว่าที่เรารู้จักว่าสาหร่ายแดงนะคะใช้เวลานานประมาณนานเท่าไหร่ถึงจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นหรือได้ผลคะอย่างน้อยแนะนาอย่างน้อยติดต่อกันสักสี่สัปดาห์อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะสี่สัปดาห์ก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นใช่ค่ะ แหมวันนี้คุณผู้ชมรู้สึกมั่นใจขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะช่วงนี้แหมผลิตภัณฑ์อาหารเสริยายามเยอะแยะมากมายแต่วันนี้แอสซาเพลปลอดภัยแล้วก็ดีจริงๆนะคะก็ต้องขอ,ขอขอบคุณค่ะสําหรับเพสัชกรหญิงนะคะในวันนี้ที่มาให้ข้อมูลดีกับเรานะคะที่เจี๊ยบนั่นเองขอบคุณค่ะและเวลาของเราสองคนนั้นก็หมดลงแล้วนะคะคผู้ชมวันนี้เราสคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ